มันอดเล่นเวทไม่ได้อะแม่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เท่านั้นแม่เราต้องสร้างกล้ามเนื้อ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อุ้ยดาซี่ป่า
ฮะ อีดอกฉันโดนแน่
กิลเดอร์มากลางดิฉันสตันนางได้อยู่ อันติไว้กันอันตินาง
เออเนาะเออเออเออแม่อันติแม่กันล้างให้ฉันได้เนี่ย อ้าว skin อันนี้บิงมากอ่ะ
บนสอง
มาเลยค่ะ ปรับใหม่ใช่ว่าจะเก่งนะคะ ฮัลโหล come on come on นะ baby
ไม่ฟิกแล้ว ว้ายฉันจะโดนถ่ายไหมเนี่ย
ตายไปค่ะเอียตายไปค่ะ ตายตายไปค่ะ ให้เกาะแล้วนะคะ
นี่ค่ะมันจะมาตบกูเหรอคะ
ลอง Billow ไปนะครับ
อุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เสียดาย
เลิศความให้กรอบ
ว้าย
ถอย
อืมตบผิดด้านแล้วค่ะ
อย่าง
ตาเหล่แล้วค่ะ
นี่ค่ะหิวเลือดจนเต็ม
แวนมันลงไปแล้วนะคะเออพอดีเราจะได้กลับบ้าน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ
โอ้โห
ว้าย
ว้ายสู่กูยังไม่ได้อันตีด้วยซ้ำเลิศ
An enemy has been defeated.
มีอันตีแล้วค่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An
โอ้โห
ตบค่ะ
พี่เหลือน้อยแล้ว
เมนไม่ถึง
กลับบ้านก่อน
นี่ค่ะ จะมากิลเดอร์
อุ้ยฉันช่วยซีเนียลไม่ได้แรงมากเฮ้ยแวน
เออ
ตาย
ฉัน
Ally has been defeated.
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไงเตะไม่ตาย
ยังไม่4 นาทีค่ะล่างไม่เป็นไร
เตะไม่ตายได้ไงวะ
มันจะตายรอบนี้แล้วค่ะ
โอ้โห
มีอันตินะคะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
กูได้ค่ะมึงตีตั้งนานกูได้ค่ะ
แล้วตัวหิวเราเยอะมาก
แล้วอีดอกนี้มาโทรหากูทำไม กิลเดอร์ไปล่างนะ
พี่มังกร
เฮ้ยมันเอา dark
พร้อมแล้ว
มันเอา dark
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
แล้วมันเอากลางนะคะ <laughs> แรงมากแม่
เอิร์ธแม่ นางกะมาเอาฉันแต่นางไม่ได้ค่ะ
เลนกลางของเรา
กูมี ulti ค่ะ
มันไปล่างมันไปล่างหมดเลย
ไปล่างหมดแล้วนะคะ กำลังไปโซนค่ะ แวน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โห
Defeated.
ตบเท่านั้นตบคืน
An ally has been defeated.
กำลังวิ่งกลับ
สวยแม่อีตั้มเคลียร์กลางให้ฉันเลยเดี๋ยวฉันยืนล่างต่อ
ได้แม่ แม่แต่กลางล่ะเออบนล่ะ โอเคฉันเคลียร์กลาง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยฉันอยากไปล่างมากอยากไปล่าง
โอ้โหมาอีกแล้วรอโอ้โห
อุ้ยไม่มี ulti ด้วย
ผมมา
มาทำไมรอ
เอามาสิเลิศ
Defeated.
ไว้แต่บนอ่ะสีมีคลิปอันหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ย
Your tower has been destroyed.
ดีก็ได้วะ
เอากลางแทนเลยค่ะเต็ง
เราไป
Defeated. Ultimate. Double kill.
อีฉลามรีบไปเลยจ้ะ มาสิคะ จะมาสู้หมาการกาได้ไง
มีสตันนะ โอ้ยขีบกับว่าเป็นใจอิงขีบเขาด่าเลย
เลิศ นี่ค่ะ <laughs> แรงมาก
ไม่มีสตันนะ
แสบ
เฮ้ย ตามเกิด
ปามตาเพื่อนเอาเลย
นี่ค่ะคุณยิงฟรีอยู่ค่ะมา
ให้เกาะไปแล้วค่ะ
อีสัตว์
มีสตันนะคะ มีสตันนะคะทำอะไรไม่ได้ละ
เลิศฟอร์มผักให้ฉันมาก
<laughs> นี้ค่ะ เอาตัวมาถูกมาก
จริง
ตายไปเลยค่ะ <laughs> มาค่ะ อีนั่นอย่าไปยืนสารแหน่อยู่นั่นค่ะ
ฟาร์มให้หมดค่ะ เอาอีดอก
skill ultimate พร้อมแล้ว
มีสตันค่ะ ให้กิลเดอร์เข้าฉันก็พอ
เฮ้ย
ฉันไปฟาร์มต่อละ
ป่านมาเพื่อน
Your team has destroyed
เพื่อนฝานไก่อะ
หมายถึงมากันก้าเหรอคะ
ไม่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 
กำลังไปรับ
ไม่อาร์ตี
อุ้ยฉันอยากได้ดาบ
ค่ะ
เอาก่อน เอาก่อนเพื่อนเอาก่อน
skill ultimate พร้อมแล้ว
เดี๋ยวชิ่งบัฟไปเลยโอ้ย
ให้มันไปเลยค่ะ มันมากันบ้านอยู่ค่ะ ว้ายฟอเรสไปเลยเหรอ
เฮ้ยมันเสียหมดแล้วทุกอย่างในโลกใบนี้กินเหล้าไหมเพื่อน เออ
เลิศฉันหิวมาก
เฮ้ยไหลไหลไหล เห็นตัวเอง
เลิศนี่ค่ะแวนไม่เกิดให้มันรู้ไป
เลิศหมดตีค่ะ
<laughs>
เลิศตัวซับเยอะมาก
นี่ค่ะ ไปเอาฟ้ามันค่ะแม่มาเอาฟ้ามันค่ะ มาเอาฟ้าค่ะ
แม่นั่นแหละเอาไปเลย
เอาฟ้าให้ฉันค่ะ
ฉันมี
ฉันจะได้รี skill
ทำให้สักตัว
มี stun นะไม่ต้องกลัวนะคะ
อ่ะฉันโดนละ
Super creep ถูกส่ง
นางไม่กล้า warp มาหรอกแม่
อะไรเนี่ยไอ้หลัง
เอ้า กูไป flick ทำไม กูงง
เฮ้ย
อีก30 วินะคะ
ซ้ายกว่า
ดาร์กแล้วกัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เลิศแล้วฉันซับไป11แต่อันนี้ฉันจะโดนดับมันไหม มันจะมีอยู่คนหนึ่ง ที่หลอกมง
คนดับแน่ค่ะ มาค่ะ กูเอา dark ค่ะ กูจะได้ MVP ตานี้ค่ะ
มันจะมีคนหนึ่งที่รอดับมัน
อะไรค่ะอีต้นไม้สาระแหน่เอามาอะไร
ว้ายแรงมาก
เอ้า ลั่นลั่นลั่นมันจะตีกิ๊บตัวนี้
แม่จะกำลังไป
ว้านางวาง ulti บ้องแล้วนางวาง ulti บ้องแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้ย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 
แล้วฉันยังไม่ทำอะไรเลยไม่นะมันไม่ก็ไม่ขึ้นซับให้ฉันนะสิ
โอ้ สไตร์
วายแวนยืนหน้าไปค่ะเต็ง ระวังมันปาขี้ใส่นะคะ
เออ เออ
อีตั้มอ้าย ไปเอาฟ้ามันค่ะ เออแวนยืนตีมังกร กับดีพาสิต
ทุกอย่างที่ต้องเอาได้ โอ้ตีดอกละร้อย เตะเท่เลย
เปิดเลยค่ะมีตัดเลือดมีสตันมีฟิกค่ะ พร้อมเล่นค่ะ
มีฮิวปะเนี่ยฮิวดิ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 ฮิวหน่อย
skill item cooldown อยู่
โอ้ยโอ้ย
ไม่
ฮิว
เลิศฉลาม
ฉลามจะเข้าฉันมาก
ฮิวหน่อย
skill item cooldown อยู่
จีมาแล้วจ้า
เลิศเจอพิษกูค่ะ
ว้ามีฮิวปะคะเต็ง
เรียบร้อยเอ็กโดน
โอ้โหโดนจับขาเฉย
เลิศ เลิศ ความหิวความเซ็บความช้ำ
เฮ้ยเป็นสั่นล่ะ
ไว้สน
ตายไปค่ะอีนั่นโดนดับมันไปค่ะ
วี
เลิศกูจะได้ MVP ค่ะ
มีฮายามั้งฮะ
จะได้ MVP ค่ะ
ไม่นะมันจะมีคนที่สูสีฉันละ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ทำกลางนะเดี๋ยวฉันไปทำบน
เออ
เอ้ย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 
ว้า
เนี่ยไวจัดเลยเฮ้ยมาไม่โดน
กำลังไปค่ะ
ถอยไปผมไม่มีติครับ
ดาร์กหนา ดาร์กเกิดหนาทำเลนอยู่นะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แค่สี่คน
แม่ฉันเปิดดาว
มิดวอลมิดวอลออสตา
กำลังไปค่ะกำลังไปค่ะ
ไว้โดน สวยไหมอะ
ของเราถูกโจมตี
ไปด้วยตัวเอง
Defeated. You have defeated an enemy.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
แรงมาก
Has been destroyed. Double
เตงตีดาร์กต่อเลยค่ะได้หมดนะได้หมดนะได้หลามด้วย
ฉันไม่ ฉันจะให้มันกลับ
มันกลับบ้าน
สามหนึ่งแล้วนะ
แล้วฉันไปไหนอ่ะ
อีดอก
เรียก Dark Slayer
ฉันสตันช่วยอีตั้มมา
ก็คือล้างให้ฉันมาก ให้ฉันเดินช้ามากแม่
ให้มันกลับค่ะแตง
เคเคคนละเลนไปเพื่อน
แล้วดูชีพอีกน่ารักจัด
Your team has destroyed a tower.
ไว้อีหลามยังอยู่นะ หลามยังอยู่นะ
จับ
โอ้
อ๋อไม่มีฉันด้วย
ถอยไปเพื่อนถอยไปถอยไป
อ้ายถอยมาก่อนอ๋อ อ๋อ
You have defeated an
มึงมาสิ
ตามบอดี้ตั้มเออ
เฮ้ยไฮเตะเว้ย
ว้า
ไม่มีแฮตีแล้วตั้ม
อีตั้มถอยมา
แฮตี
เฮ้ยตัวโหดตัวโหด
ตั้มไม่มีแฮตี
<laughs> เราได้ปอมมาก
Destroyed a tower.
วางมังกรเลยแค่นั้น
ดีมากตั้มดีมาก มันไม่มีแฮตีแล้วไอ้นั่น
ให้มันกัดเลนไปเลยค่ะ
ปากกัดตูดเลยอะ
ตันเลนสุดชีวิตเลยนะ
แล้วตัวแม่ดับมันอีนี้มาก
สู้กูไม่ได้หรอกค่ะอีสัตว์ กูเลยไม่ได้ฟ้ามาคูลดาวน์เลยอีเหี้ยเอ้ย
อืม
ว้าย
ไม่เล่นนะคะไม่เล่นนะคะ
เอ้ยคุณหลอมอะไรอ่ะ
วิมีตัวใกล้ตาย
You have been defeated. Double kill.
ไม่มีหรอกตัวใกล้ตายมีแต่ตัวตายเท่านั้น
นี่วิฉันว่าฉันไม่ได้แล้วแหละ
จบเลยค่ะ
<laughs>
มีสตันค่ะ
รับ damage หลักเวอร์
มีสตันค่ะ
ฉันโดนอีบิโลผลักออกมาก
ไหนอีไหนสารแหน่ออกมา
นี่ค่ะอีฮายาเท่านั้น
ออกมาอีไหนสารแหน่
Skill ultimate
เฮ้ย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 
วิชีจะตัดคลิปชีจะตัดคลิป
เอ้ ยคุณหลอม
เฮียตัวไม้ของพ่อกู
ใส่ต้องตัดคอมาก่อน
มาละลายมันค่ะละลายมัน
นี่ค่ะ เลิศเลิศ
ปิ้ว
ไปไหนจ้าสุดหล่อ
นี่ค่ะ จะมา
ไหนอีไหนอีกมาอีหลามเลยอีหลามค่ะ
พลิกเกมอะไรคะ
ไหนโดนตัดเลือดไปค่ะ
มาตายทีละตัวมา
ไหนอีนี้มา
นี่ค่ะ
มาค่ะไหนอีนี้
ทีนี้ต่อ <laughs> สตันไปค่ะ
ไม่ต้องเกิดค่ะตายไปค่ะสารเนีย
ตายทีละตัวมาก นี่ค่ะ
สะใจเวอร์
เจอมากันก้าไปค่ะ
ฉันมีความรู้สึกว่าโลมจะเอาไปกินอีดอก
<laughs> บ้า จริงด้วย
โอ
งง้มา
ยนี่อีกแล้ว
ก
เลือดได้2ดาวมาก
สะใจตานี้เอาแอนเนตมาถูกต้องมาก
จริงแล้วล้างให้ฉันมากล้างให้ฉันจ่าย damage ป้าแล้ว damage ฉัน160,000